สวัสดีทุกคนนะครับผมนะฮะ ฮัลโหล สมรภูมิเราค่อนข้างจะดีแล้วก็ไม่น่าจะต้องดิ้นรนไปทางไหนอะพี่คิดว่าอยู่ดีละดีละนะฮะดีมาก
ว้าว
ตัวเล็กกระทัดรัดพร้อมที่จะบวกทุกตัวที่ขวางหน้า เฮ้ย ฮึม อยู่ไหนกันนะเอาหัวมาให้พี่หน่อยเดี๋ยวมา โอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้อยู่แล้ว อะไรครับอะไรครับผม อะไรครับส่วนเลยครับอย่างนี้โอ้โห จังหวะเราค่อนข้างดีมากนะครับเมื่อกี้ โอ้โหเวียดนามแบบแสบมากขึ้นมาล้อมเราแบบทันทีอ่ะ เวียดนามนี่แสบจัดพี่เดี๋ยวเป็นระดับไหนแล้วจะมาล้อมพี่เนี่ยฮะว้าวสวยๆไปดิ สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าไปครับจังหวะเมื่อกี้บอกเลยว่า อย่าแม้แต่คิดโอ้โหแต่ว่าเราโดนล้อมอีกรอบหนึ่งนะ เอาละมึงโดนล้อม3ซ้อนโอ้โหจะบอกแต่ว่าจะล้อม3ซ้อนเนี่ยงานเข้าแล้วครับผมทุกคน โอ้โห3ครับ3ซ้อนนะจังหวะนี้3ซ้อนแล้วครับผม3แล้ว3แล้ว ซึ่งดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะรอดยากกัน ทั้งหมดเลยเนี่ย ผมจะไม่ยอมนะผมจะเอาให้ตัวนี้ตายก่อนนะข้างในอ่ะ โดนครับจังหวะนี้ผมไม่ปล่อยแน่นอนคิดจะล้อมผมเหรอเมื่อกี้ จะล้อมผมเหรอครับผม จะล้อมผมเหรอผมเพิ่งมานะเมื่อกี้ทำไมต้องมาไล่ล้อมผมด้วยอ่ะไม่เข้าใจอ่ะอ้าวสวยครับอย่างนี้ ยังไงครับผมรอเลยฮะผมว่าแตกผมว่าแตกนั่นไง นั่นไงบอกเลยว่าแตกแน่นอนครับ แต่ผมคิดว่าถึงจะออกได้เรายังต้องเอาตัวข้างในอยู่นะครับเพราะว่าเรามีคูณ5นะทุกคนนะ ตอนนี้เราพุ่งไปครับเราจะเก็บทั้งหมดฮะ สวยครับโอ้โหคูณ5เราหมดแล้ว วางแผนไว้สุดโหดนะจังหวะนี้ วางแผนไว้ดีมากครับ
ว้าว
แล้วคิดว่า เราไม่น่าโดนล้อมแล้วครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วสวยๆไปครับเอาแล้วข้างในว่าไงครับเนี่ยข้างในกลับได้หรือเปล่าฮะ เอ้ย เราขึ้นมาอยู่ที่8 ล้านแล้วครับทุกคน
ว้าว
เราสามารถออกได้ครับแล้วก็ฆาตกรรมไป2นะฮะ รักษาชีวิตครับ ให้ได้ประมาณสัก3ชั่วโมง อะไรกันครับนี่อะไรกันครับผม อะไรกัน อะไรกันอะไรอะไรอย่ามายั่วผมนะฮะ เดี๋ยวเอาคูณ10พี่อยู่นะคูณ10พี่ยังอยู่นะครับผมจังหวะนี้ว่ายังไงครับ โอเคขึ้นมา8.9 ล้านแล้วครับตอนนี้ โอ้ my god สวยนะครับอย่างนี้โอ้โหคูณ10ครับ เอาแตกอีกแล้ว รัวคูณ10ไปคูณ10คูณ5ไปครับคูณ10คูณ5ไปจังหวะนี้ดีครับดีครับดีครับยังไม่หยุดฮะ ว่ายังไงครับ13 ล้านได้ไหมเอ่ย13 ล้านได้ไหมครับโอ้โหไม่ได้นะทุกคนนะ ช่วงนี้มือขึ้นหลังจากบ่นไปนานนะ หลังจากบ่นเรื่องเซิร์ฟที่มันไม่ค่อยมีคูณ5มาให้พี่ช่วงนี้ <laughs> มาเต็ม คือบางช่วงที่มันไม่มีมันก็ไม่มีเลยนะ มาแล้วครับผมจังหวะนี้เท่าไหร่ฮะ จังหวะนี้เท่าไหร่ดีเอ่ย คูณ5ก็มานะครับผม12แล้วครับจะล้มที่1ได้ไหมจังหวะนี้ ล้มที่1ได้ไหมเอ่ย 12.4 12.4 จุด มาแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่ครับเนี่ย โอเคครับขึ้นมาที่12 ล้าน7 แสนนะฮะ
ว้าว
ก็ลบที่1ลงมาแล้ว สู้ๆตบมือให้แก่ตัวเองอะ มีช่วงหนึ่งอะ ผมเล่นอยู่ประมาณ3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงคือถ้ามีคูณ5คูณ10น่าจะได้ขึ้นถึงประมาณ30 ล้านได้อะตัวนั้นอะแต่คือ3 ชั่วโมงได้กินแค่คูณ2ครับ โอ้โห อยากจะบอกว่า ให้ตายเถอะ เป็นการเล่นหนอนที่ทรมานมากเลยทีเดียวเชียวโอ้ยอย่าสะดุดสิเราจะทำลายสถิติเรา อยู่ยาวๆครับ ตัวนี้มีเข้ามาคุมเราเอ้ยเดี๋ยวอ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว